นะที่ตนจะเป็นผู้นำคน ประการแรก ต้องสร้าง power ขึ้นในตัวเราเอง ผู้นำที่ดีต้องสร้าง power ให้เกิดขึ้น คือพลัง ถ้าจะกล่าวภาษาพระก็คือบุญบารมี ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม power หรือพลังนี้ เป็นคนละอย่างกับอำนาจ จากหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแต่งตั้ง ตามกฎหมาย นั้นเรียกว่า authority authority อันนั้นเป็นอำนาจหน้าที่ที่จะได้รับแต่งตั้ง จากกฎหมาย หรือว่า ธรรมเนียมปฏิบัติ ขององค์กรนั้นๆ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี อำนาจหน้าที่ตรงนี้ ต้องสร้าง power ขึ้น บุญบารมีคุณความดีทั้งหลายจะต้องทำให้เต็มเปี่ยม เท่าที่เราสามารถทำได้ เริ่มตั้งแต่พระปริยัติธรรม กระผมจึงเรียนบาลีเมื่อแก่ ปีแรก กระผมเรียนนวกะภูมิ นักธรรมตรี มีผู้ วิพากษ์วิจารณ์ว่า อาจารย์ทำไมต้องมาเรียน ในเมื่อการศึกษาเราก็สำเร็จดีพอสมควร เคยเป็นผู้บรรยายธรรมถึงชั้นปริญญาโท สามสี่ ปีก่อนบวช ปริญญาตรีนั้นนับกว่า ยี่สิบ ปี และทำไมต้องมาเรียนอย่างนี้ เอาหนังสือมาอ่านไปสอบก็ได้ กระผมบอกว่า มาเรียนเพื่อรู้ทุกอย่าง จะเป็นผู้นำคนต้องรู้ทุกอย่าง สามเณรรู้อะไรเราต้องรู้อย่างนั้น สูงขึ้นไปเท่าไหร่เราต้องพยายามเรียนรู้ทั้งหมด จึงจะเป็นผู้นำคนได้ เมื่อเรียนรู้ หลักพระปริยัติ ให้ดี ทั้งนักธรรมตรีโทเอก เรียนสอบได้ทุกปี พอจบ ชั้นนักธรรมตรีก็เรียนบาลีไวยากรณ์เลย ท่องแข่งกันเนน จนอาจารย์ดอกเตอร์มหาสมจิน นั่งอยู่ข้างบนนั่น สงสาร บอกหลวงพ่อแก่แล้ว ต้องท่องหนังสือ เสียงดังเหมือนกันเนน ไปถามท่านดู นี่แหละ ที่ผมทำ แล้วก็ระหกระเหิน ยากลำบากเพราะต้องบริหารงานที่นี่ ซึ่งได้ที่ดินแล้วตั้งเป็นสถาบันพุทธภาวนาวิชาธรรมกาย อันนี้กราบเรียนว่า คนละแห่งคนละคณะกับวัดพระธรรมกาย มีนโยบาย เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง นะครับ แปลว่า ถ้าจะกล่าว ก็คือคนละคณะบริหาร กราบเรียนเพื่อทราบ ทีนี้ ในขณะเดียวกัน ก็ได้ศึกษา พระปฏิบัติสัจธรรมที่เคยศึกษาปฏิบัติมาแล้วสิบกว่าปีเนี่ย ก็อยู่ได้อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ คือพระเดชพระคุณพระราชพรหมเถร รองเจ้าวาดและอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระผู้เป็น สัทธิวิหาริกของหลวงพ่อวัดปากน้ำนี่องค์ปัจจุบันเนี่ย เป็นอาจารย์ของกระผม แล้วก็ ให้กระผมได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างนี้มาตลอด เมื่อจบนักธรรมเอกก็ สอบชั้นประโยค หนึ่งสองได้และปีถัดมาสอบได้ ชั้นประโยคปทสาม พอดีวัดนี้ ได้รับการตั้งเป็นวัด ประกาศตั้งเป็นวัดชื่อวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม นี่แหละกระผมก็เลย ได้รับหน้าที่ ได้รับการคัดเลือกและตั้งเป็นเจ้าวาดวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และดำเนิน การบริหารจัดการ เป็นทั้งสำนักเรียน และสำนักปฏิบัติ ตลอดมาจนปัจจุบัน และได้รับ การจัดตั้ง เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัด ราชบุรี แห่งที่สอง รุ่นแรกมีอยู่ ยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ขณะนี้ก็คงจะมีอยู่สัก ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แห่งถ้าเดาไม่ผิด และได้รับการจัดตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่หนึ่ง ขณะนี้มี แปดสิบเอ็ด แห่ง เมื่อตอนที่ตั้งตอนนั้นมีประมาณ หกสิบ แห่ง ขณะนี้ทั่วประเทศมี แปดสิบเอ็ด แห่ง นะครับหลังเมื่อประชุมคราวที่แล้วเมื่อไม่นานมานี้ ทีนี้ กระผม บริหารจัดการวัดนี้ให้มีทั้งพระปริยัติธรรมและปฏิบัติพระสัทธรรมอย่างเข้มแข็ง และจริงจังต่อเนื่อง และ ในขณะเดียวกันการบริหารจัดการก็ได้อาศัยความรู้เก่า และประสบการณ์ที่เห็น เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้เห็น เห็นเหตุแห่งความบกพร่อง เห็นเหตุแห่งความเจริญอย่างไรอย่างไรกระผมเอามาใช้ที่นี่หมด ไม่ว่าวัดไหนใครทำอะไรดี เอามาเป็นของเรา อะไรไม่ดีเราไม่ทำ เพราะฉะนั้น ทำให้กิจการบริหาร การจัดการการปกครอง พระภิกษุสามเณร เป็นมาด้วยความราบรื่น ดังที่ท่านเห็น วัดนี้เกิดจริงๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาถึงขณะนี้ สิบสี่ ปี ก่อนหน้านั้นก็ ดำเนินมา อย่างช้าๆเป็นไปตามธรรมชาติไม่เร่งรัด เพราะกระผม ถือหลัก ว่าเราบวชเข้ามาเพื่อ สลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวง เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้นจะไม่ประกอบอะไรอะไรไม่ประกอบตนให้เกิดทุกข์ จนเกินจำเป็น ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ ทีนี้ กระผมได้ตอบ ปัญหาตัวเองที่ตั้งโจทย์ที่ตนเองไว้แล้ว ว่าความบกพร่อง ในทางการพระพุทธศาสนาของเรา คือ ความไม่สมบูรณ์ความไม่เข้มแข็ง ของ การที่จะได้รับ การเรียนการสอนพระปริยัติธรรม และการปฏิบัติพระสัทธรรม เพราะขาดผู้นำ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองอย่าง คือทั้งความรู้คู่กับคุณธรรม ขาดตรงนี้ ตรงนี้ท่านพิจารณาดูว่าขาดกี่มากน้อย แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ นี่แหละครับที่กระผมกราบเรียนให้ทราบ ว่าปัญหา การบริหารจัดการในทางพระพุทธศาสนา มีข้อแตกต่างจากการบริหารราชการการบริหารธุรกิจเอกชน ของเรามีปัญหาเฉพาะพิเศษ ที่จะต้องเน้นเพื่อทราบ และข้อที่สามการบริหารจัดการ กระผมเองนั้นมีพื้นความรู้ในทางรัฐประศาสนศาสตร์ในระดับชั้นปริญญาโท คือการบริหารราชการแผ่นดินหรือการบริหารสาธารณะ Public Administration และในชั้นปริญญาตรีนั้น ก็ผ่านการศึกษาในระดับ ชั้นปริญญาตรีการบริหารธุรกิจเอกชน ซึ่งมีหลักการบริหารคล้ายกันแต่แตกต่างกันด้วยนโยบายและวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้น วิธีการบริหารจึงมีความแตกต่างกันอย่างนี้ ทีนี้เมื่อมาถึง การบริหารกิจการคณะสงฆ์และการปกครอง ก็จึงมีความ แตกต่างใน ส่วนของ นโยบายและวัตถุประสงค์ ของการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเมื่อ พระเดชพระคุณทุกท่าน นักศึกษาทุกท่าน ที่ประสงค์จะพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเชิงพุทธ จัดการ บริหารกิจการคณะสงฆ์นี่แหละครับ ควรจะทำอย่างไรควรจะคิดถึงอะไร นี่แหละกระผมจะกราบเรียนให้ทราบ ประการแรก โปรดเข้าใจคำว่าบริหาร บริหาร ที่เรียกว่า administration มีความหมาย ในส่วนของการบริหารจัดการวัดนะ มีความหมาย สองอย่างร่วมกัน หนึ่ง การจัดการ หรือการบริหารกิจการทั่วไป คือองค์กรทั้งหก นี่ความหมายที่หนึ่ง การบริหารหรือจัดการ กิจการ ทั่วไปขององค์กรทั้งหก คือหนึ่ง องค์กรการปกครอง สอง องค์กร การศึกษา หรือการเรียนการศึกษา คือภาคพระปริยัติธรรม สาม องค์กรการเผยแผ่ ตรงนี้แหละครับ นี่ใคร เรียนเสนอท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิชัยด้วย จุดอ่อนตรงนี้นิดหนึ่ง กระผมได้เรียนไว้ที่ อาจารย์ดอกเตอร์สุรพล แต่ว่ายังไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ขอได้โปรดแถมส่วนสำคัญว่า องค์กรการปฏิบัติพระสัทธรรมและการเผยแผ่ เพราะกำหนดเดิม อันเป็น โครงการ การบริหารกิจการคณะสงฆ์ใช้คำว่าองค์กรเผยแผ่เฉยๆซึ่งถือว่าควบคุม ธรรมะปฏิบัติด้วย เพราะถ้าไม่ปฏิบัติทำไมจะเผยแผ่ได้ ตรงนี้ความหมายตรงนี้ อ่อนไป ไม่เน้น พระปฏิบัติสัตธรรม จริงๆแล้วต้องเน้นพระปฏิบัติสัตธรรม และการเผยแผ่ เพราะฉะนั้น ผลตรงนี้จึงมีอยู่ว่า มีแต่การเรียนการสอนพระปริยัติธรรม ในอัตราที่สูงในเมือง ในเมืองด้วย แต่การปฏิบัติพระสัทธรรม ย่อหย่อน นี่พูด ตรงเลยไม่ต้องอ้อมค้อม ทั้งในเมืองและในชนบท ตรงนี้แหละครับเพราะขาดผู้นำผู้ทรงคุณวุฒิทั้งพระปริยัติและพระปฏิบัติสัทธรรม กระผมฟันธงเลยวันนี้ อึดอัดใจมานานแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการจัดการ ทางด้านการเรียนพระปริยัติธรรม การปกครอง ต้องมีปฏิบัติพระสัทธรรม ให้เต็มที่ เพราะธรรมปฏิบัตินี้คือหัวใจของพระพุทธศาสนา ปฏิบัติอยู่บนพื้นฐานของ การศึกษาพระปริยัติธรรมดีพอสมควรแล้ว และต้องเป็นไปด้วยกันด้วยพระปริยัติและพระปฏิบัติสัทธรรมการเผยแผ่เป็น ส่วนที่งอกหน่อออกมา ที่จะไปให้เกิดประโยชน์ แก่ผู้อื่น แก่สาธุชนหมู่ใหญ่ แต่ที่จะเกิดประโยชน์แก่ตนเองนั่น คือพระปริยัติและพระปฏิบัติสัทธรรมครับ ตนเองต้องเข้มแข็งตรงนี้ก่อน ถึงจะเป็นผู้นำคนได้
สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องราวของการปฏิบัติภาวนาธรรมตามแนวสติปัฏฐานสี่ค่ะ ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ก็จัดให้มีการอบรมปฏิบัติภาวนาธรรมเช่นนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางนะคะ เพราะว่าทางวัดได้จัดรถรับส่งนะคะ ฟรีค่ะ โดยสามารถไปขึ้นรถกันได้นะคะ ในเวลา เจ็ดนาฬิกาหน้าวัดสะเกษค่ะ
ค่ะ ก็ทราบว่ามีผู้สนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวกลับมามีอะไรดีๆอีกมากมายในบ้านของเราค่ะ